ครับในโครงงานของพวกผมนะครับ ก็จะทำเรื่องของการพัฒนา N F C Sensor Tag ด้วยเทคโนโลยี Flexible I C Process ครับผม ครับแล้วก็ในคณะผู้จัดทำครับ ก็จะมีผมนายไกรวิชญ์ สัทธาพิภพครับ ทางซ้ายนายชาวินคงประสงค์ศิริ และทางขวานายวิภูธรสง่างามครับผม แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นรองศาสตราจารย์ ดรวรดร วัฒนพานิชครับ และมีอาจารย์อีกท่านเป็นกรรมการคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรดุสิต ธนเพทายครับ ครับในส่วนของฮาร์ดแวร์ครับ เราก็จะใช้เป็นตัว Amorphous Indium Gallium Zinc Oxide ครับ หรือว่าย่อเป็น A I G Z O ครับผม ซึ่งข้อดีก็คือ Fabrication Process ครับ เราจะเห็นนะครับจากรูปเป็นของซิลิคอนและรูปข้างล่างเป็นของ Amorphous I G Z O ครับ ก็จะเห็นว่ามีขั้นตอนที่น้อยกว่า แล้วก็ในการผลิตครับ Amorphous I G Z O จะใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำกว่าซิลิคอนอย่างมากครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่สองครับ คือ material cost ก็คือตัวของ Amorphous I G Z O นั้นมี cost ที่ต่ำกว่าซิลิคอนครับผม แล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายครับ ก็คือ flexible I C ครับ ก็คือตัวของ Amorphous I G Z O ครับ สามารถโค้งงอได้ครับผม
ครับผม การสร้างทรานซิสเตอร์ด้วย Amorphous I G Z O I G Z O บน Flexible Substrate นะครับ ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์เป็น ไอ ซี ที่มีความยืดหยุ่นหรือว่า Flexible ไอ ซี นั่นเองครับผม จากภาพนี้ครับก็จะเป็นตัวอย่าง N F C barcode ที่ประกอบไปด้วยตัว Clock Gen Digital Core I S O หนึ่งสี่สี่สาม Formatting นะครับ และภาพทางขวาเนี่ยก็จะเป็นแสดงให้เห็นถึงความโค้งงอของชิปนะครับผม N F C Tag นะครับ N F C Tag เนี่ยเป็นอุปกรณ์แบบแบบ passive นะครับ ก็คือไม่มี power ในตัว non powered device นะครับ แล้วก็จะใช้ electromagnetic induction นะครับ หรือว่าการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในการ communicate นะครับผม ทางภาพทางขวานี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของ N F C tag นะครับที่ใช้ในใช้ในทั่วไปในปัจจุบันนะครับ ก็จะมี antenna นะครับ เป็นตัว harvest พลังงานมา แล้วก็เอาพลังงานเนี่ยมาใช้ในกับ ไอ ซี chip นะครับ ที่เป็น circuit ต่างๆนะครับ โดยที่มี property หรือว่าคุณสมบัติดังนี้นะครับ ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือมันเป็น N F C tag นะครับ ก็จะเป็น near field communication นะครับ ฉะนั้นมันก็จะทำการสื่อสารใน short range นะครับ แล้วก็ใช้ high frequency wireless communication นะครับ โดยการสื่อสารเนี่ยจะเป็นการสื่อสารระหว่าง N F C reader แล้วก็ N F C tag นะครับ โดยที่โปรเจกต์นี้เนี่ยเราใช้ radio frequency ที่ สิบสามจุดห้าหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ หลังจากที่เราได้รู้จัก N F C tag แล้ว แล้วก็ได้รู้จัก Amorphous I G Z O ที่เป็น Flexible ไอ ซี แล้วนะครับ เราจะนำสองอย่างนี้นะครับมาผสมเข้าด้วยกันให้กลายเป็น N F C tag with Flexible ไอ ซี Design นะครับ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ของเรา โดยที่วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยจะทำการ research นะครับทำการศึกษาค้นคว้า แล้วก็พัฒนา N F C sensor นะครับ ด้วยการใช้ Flexible ไอ ซี Technology ที่ได้จากบริษัท Pragmatic นะครับผม โดยที่โปรเจกต์นี้นะครับ เราจะทำการดีไซน์ N F C sensor ด้วยโปรแกรม Cadence Virtuoso Design ทู นะครับผม ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนประกอบต่างๆของ N F C ที่เราจะใช้สร้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น Digital Core Generator นะครับ ส่วนที่ สอง ก็จะเป็น Transmission Part นะครับ แล้วส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Additional Sensor นะครับผม
ครับในส่วนของ additional sensor ครับ เราก็จะรับค่า analog output voltage ครับ มาจากตัวเซนเซอร์ครับ ส่งส่งต่อไปที่ตัว amplifier ครับ เพื่อขยายสัญญาณ แล้วก็ส่งต่อไปที่ A D C ครับ หรือว่าเป็น analog to digital converter ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นตัว delta sigma modulator ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแปลงตัว analog input ครับ เป็น pulse width modulation output ครับผม ซึ่งก็จะมีตัว average output ครับผม เท่ากับตัว input signal ครับ
ครับในส่วนของ transmission part นะครับ เราจะประกอบไปด้วย antenna ทำหน้าที่รับพลังงานจากตัว reader นะครับ แล้วก็ rectifier ทำหน้าที่แปลง A C เป็น D C ครับ แล้วก็ modulator ทำการ modulate สัญญาณก่อนที่จะส่งออก ครับต่อไปเป็น Digital Clock Generator นะครับ โดยจะประกอบไปด้วย Clock Generator ครับ ตัวนี้จะใช้ไปในตัว เจ็ด บิต counter นะครับ จากนั้นก็จะไปตัวยังตัว decoder นะครับ คือสาม to แปด และสี่ to สิบหก ครับ ซึ่งจะทำให้ได้ ยี่สิบแปด บิต ร้อยยี่สิบแปด บิต ROM นะครับ ก่อนที่จะส่งไปยัง Manchester Encoder และส่งไปยังผู้รับต่อไปครับ ส่วนซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับ ก็คือ Cadence Virtuoso ครับ เนื่องจากเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างครบนะครับทำได้ตั้งแต่การดีไซน์ไปจนถึงขั้นตอนการ Layout นะครับ เพื่อส่งไปยังโรง fab ได้ครับ ครับสำหรับขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เนื่องจากการที่มีปัญหาเรื่อง power efficiency กับ unipolar nature of device ของ Amorphous A G Z O นะครับ เราจึงเลือกที่จะดีไซน์บนซิลิคอนก่อนนะครับ เพื่อให้ได้เรียนรู้ขั้นตอนการดีไซน์ของ circuit ที่เป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ได้กำหนด performance กับสเปคคร่าวๆ เพื่อทำการดีไซน์ในลำดับต่อไปครับ ขอบคุณครับ